ก็กราบสวัสดีพี่ๆเพื่อนน้าๆน้องๆทุกคนนะผม เหมือนเดิมนะผมไลฟ์อัดคลิปวีดีโอแบ่งปันพระเครื่องนะผม พี่เพื่อนน้าๆคนไหนเข้ามาชมก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะผม ชอบองค์ไหนก็แอดไลน์แคปรูปมาสอบถามได้ครับผม วันนี้ก็มีมาแบ่งปันนิดหน่อยนะผม โอเคครับมาเริ่มที่องค์แรกเลยนะผม ครับ เป็นพระผงนะครับพุทโธน้อยนะผม ของหลวงพ่อสังวาลเขมโกนะครับผม วัดทุ่งสามัคคีธรรมนะครับผมนี่ครับ ด้านหลังก็เป็นยันนะครับนี่ครับ เขียนคำว่าสัมมานุสตินะครับผม ได้ผงมวลสารเก่าคุณแม่มาผสมนะครับผม ครับพี่คนไหนสนใจสายใครก็ไลน์มาสอบถามได้นะครับผม ครับ พร้อมเลี่ยมนะครับ ตรงนี้ก็ที่500 บาทพร้อมส่งนะครับผม พี่นะคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์มาสอบถามได้นะผม ครับได้ผงพุทโธน้อยของคุณแม่ ยุคแรกมาผสมนะครับ สนใจก็แอดไลน์มาสอบถามได้นะผม500 บาทพร้อมส่งครับโอเคครับผม ต่อไปก็เป็น นี่ครับ เป็นเหรียญหลวงปู่หมุนจิตตสีโลนะครับผม รุ่นมนพการนะครับเป็นย้อนยุคเหรียญรุ่นแรกนะครับผม ครับพิธีปลุกเสกใหญ่นะวัดบ้านจานนะครับ9 ตุลาปี61นะครับผม ครับพี่คนไหนสนใจสายใครก็ไลน์มาสอบถามได้นะผม ครับเป็นเหรียญเล็กนะครับผมนี่ครับ เป็นรุ่นมนพการนะครับ หลังก็เป็นนี่ครับยันหนุมานนะครับที่ระลึกนะครับ สร้างนะครับนี่ครับ พระอริยะ5แผ่นดินนะครับบูชาครูนะครับผมนี่ครับต่อโค้ดตรงนี้นะครับผม ครับรันหมายเลขนะครับ พี่คนไหนสนใจสายใครก็ไลน์มาสอบถามได้นะผม ครับ เหรียญนี้ก็ที่240 บาทพร้อมส่งนะผม พี่คนไหนสนใจสายใครก็ไลน์มาสอบถามได้นะผม ครับพร้อมกล่องเดิมๆนะครับ จากวัดนะผม240 บาทพร้อมส่งครับ โอเคครับผมพี่คนไหนสนใจสายใครก็ไลน์มาสอบถามได้นะผม ครับโอเคครับผม ต่อไปก็เป็น นี่ครับ เหรียญหลวงพ่อสาครวัดหนองกลับนะครับจังหวัดระยองนะครับปี53นะครับ นี่ครับที่ระลึกครบ6 รอบหลวงพ่อนะครับเหรียญนี้ทันนะครับผม นี่ครับ เป็นคล้ายเสมานะครับพี่คนไหนสนใจสายใครก็ไลน์มาสอบถามได้นะผม นี่ครับ เป็นลงยานะครับสองสีนะครับ วัดสาครวัดหนองกลับนะครับผม นี่ครับ ต่อโค้ดตรงนี้นะครับบนกนะครับแล้วก็หมายเลขนะครับ ปี53นะครับผมพี่คนไหนสนใจสายใครก็ไลน์มาสอบถามได้นะผม ครับ เหรียญนี้ก็ที่450 บาทพร้อมส่งนะผม ครับพี่คนไหนสนใจสายใครก็ไลน์มาสอบถามได้นะผม ปี53นะครับครบ6 รอบนะผม ครับ 450 บาทพร้อมส่งครับโอเคครับผม ต่อไปก็เป็น นี่ครับ ขุนแผนหลวงพ่อศิลป์นะครับวัดละหาดใหญ่นะครับผม ปี63นะครับอำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองนะครับ อันนี้ก็เป็นสายของหลวงปู่ทิมเหมือนกันนะครับผม ครับขุนแผนพายกุมารนะครับ รุ่นครับ รวยมั่งมีทรัพย์นะครับผมครับ ที่คนไหนสนใจสายใครก็แอดไลน์มาสอบถามได้นะผม นี่ครับ เป็นอย่างนี้นะครับได้ผงเก่ามานะครับผมนี่ครับ หลังก็เป็นแผ่นปั๊มนะครับนี่ครับ ตอกหมายเลขตอกโค้ดนะครับ ผมพี่คนไหนสนใจสายใครก็แอดไลน์มาสอบถามได้นะผม หลวงปู่ศิลป์นะครับ ตรงนี้ก็เอาที่350 บาทพร้อมส่งนะผม พี่คนไหนสนใจสายใครก็แอดไลน์มาสอบถามได้นะผม พร้อมกล่องเดิมๆจากวัดนะครับผม นี่ครับ ขุนแผนหลวงปู่ศิลป์นะครับ วัดละหาดใหญ่นะครับปี63นะครับ350 บาทพร้อมส่งครับพี่คนไหนสนใจสายใครก็ไลน์มาสอบถามได้ครับผม โอเคครับผมก็ฝากพี่คนไหนเข้ามาชมก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะผม ชอบองค์ไหนก็แอดไลน์แคปรูปมาสอบถามได้ครับผม โอเคครับผมครับผม